สัพเพสตาสุขิตาโหตุขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ถึงสุขสัพเพสตาเวราโหตุขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรสัพเพสตาวิยปชาโหตุขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสตาอนิคาโหตุขอให้สัตว์ทั้งหลายจงสุขกายสุขใจสุขีตรังปริหารันตุขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขพ้นทุกข์ทั้งมวลเถิด อิทังโนญาตินังโหตุสิกิตาโหตุญาติโย ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล ผลบุญนี้แผ่ไปไพศาล ถึงบิดามารดาครูบาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันประชาชนคนใกล้ๆขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ทุกๆท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด สาธุสาธุสาธุสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจัญไร วินาศสันตุอรหังพุทโธนะโมพุทธยะสาธุสาธุสาธุ นะ ก็เจริญสุขเจริญพรเนาะคุณโยมป้าควรฟรีตาย คุณโยมสาธุครับคุณโยมน้องกวางคุณโยมเด แล้วก็คุณโยมแม่บุญเพ็งคุณโยมย่าต๋อม แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวล12 ล้านดวงใจอยู่นาทีตรงนี้ ก็ณตอนนี้ก็เป็นการจัดเตรียม งานเนาะ จัดเตรียมงาน งานกฐินประจำปี 67โดยรวมแล้วก็ บุคลากร ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะ ต่างคนต่างมีหน้าที่ อย่างที่เราพูดกับพ่อญาติแม่โยมเมื่อเช้านี้ว่า คนเรานั้นนะ ขนาดพ่อญาติแม่โยมมา ไม่ออกหนึ่งพอออกสองสาม สามคน นะสี่คนกับไม่ออก ไอ้นี่เราไม่พูดว่าเป็นบุญบารมีของวัดพึ่งก่อสร้างได้24 ปี บารมีทานนั้นนะ บารมีในการสร้างคุณงามความดีนั้น กว่าที่จะเกิดขึ้นนะพ่อญาติแม่โยม คุณโยมทุกท่าน เหมือนกับเราที่เคยทำนะ เราเคยทำไม่ดีมาเนี่ยตลอดชีวิตเราเพิ่งมาทำดีแค่8 ปี ไปเทียบกับคนที่ หลวงพ่อท่านทำนะ มา ตั้งแต่ก่อตั้งบ้าน52 ปี กับเราทำแค่8 ปีนี่ เปรียบเทียบไม่ได้เลย แค่นี้แค่กระติดเดียวเอง มันเป็นลักษณะการที่เรานั้นน่ะ ได้ทำคุณงามความดีนั้น น้อยน้อยมากน้อยกว่าท่าน นั่นแหละ ขออนุโมทนาบุญขนาดพ่อญาติแม่โยม นี่แหละ ท่านไม่มีทรัพย์ ท่านไม่มีทรัพย์หมายถึงว่าทรัพย์ภายนอกก็คือเรื่องเงินเรื่องทองมาก ท่านยังคอยใส่บาตร เรานับได้เลยวันนี้มีคนใส่บาตร4 8ท่าน8ท่านนะพ่อญาติแม่โยม นะนับได้เลยนะ หมดหมู่บ้านเดิน3 กิโลมีแค่นั้นแหละ เขาคิดว่าการทำบุญทำทานนะเป็นการสละทานสละทรัพย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หลวงพ่อท่านสอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ได้อะไรเลย ได้ความสบายใจได้อะไรเลย ได้ความ ตัดความเสียสละคือมีความเสียสละตัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกไป บอกไงตัดความเห็นแก่ตัว คิดตังมักได้ของเจ้าของ ไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง มันจะลักษณะนี้ นะ คือเราทานออกไปแล้วเราไม่ได้ไปยึดติด เพราะคนเรานั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยมีทุกข์เป็นตัวตั้งเลย ทุกข์คือตัวกำหนด คุณโยมอย่าเล่าอย่าว่าเรามีความสุขนะ จริงๆชีวิตของคนเรานั้นไม่มีความสุขนะ เพียงแค่เรานั้นออก ลงมาเกิดเนี่ย นะ ออกจากครรภ์ของมารดาเนี่ยเพื่อลงมาเกิดเพื่อทำอะไร ก็สร้างคุณงามความดีสั่งสมบารมีตัวเองสั่งสมกุศล เพื่อที่ จะอะไร เพื่อที่จะให้หลุดพ้นจากความทุกข์ จริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าท่าน